สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ Somchai1962 และนี่คือ miniworld นะฮะ ที่จะมาสร้างเมือง กันนะฮะว่า ตอนนี้กำลังสร้างตึกอยู่นะฮะ สร้างเมือง โอเค หลังพิเซลกัสเทดีก็สิ้นสุดลงแล้วนะฮะ เนี่ย ตึกนี้เป็นตึกสีชมพู ทำตึกสีชมพูดีกว่าไหม กระจก จะเอาเป็นกระจกแข็ง เฮ้ย เอากระจกแข็งเถอะนะครับ สีชมพูก็13นะฮะ โอ้โห กระจกแข็ง เมื่อก่อนมันจะไม่มีนะฮะ แต่ตอนนี้มันมีมานานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ ถ้าจำกันได้นะฮะ ตอนยุคใน TTS นะ ไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะ ไม่เห็นมีเลยนะครับ เนี่ยทำ ตรงนี้ทำถนนแล้วนะ เมืองก็จะขยายกว้างไปอีกครับผม ตอนพิซซ่าก็ 3D ตอนผมยังเล่นนะ ตอนนี้ผมก็ได้อาวุธสีแดงครบหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าอัปเดตต่อไปจะเป็นอะไรก็เราก็ต้องตามกันต่อนะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่านะฮะ นอกเหนือก็ชุดเกราะกับปืนแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปอีกครับผม โอเค โอ้โห โหต้อง อันนี้ใหญ่นะ <laughs> อันนี้ใหญ่แล้วผม เนี่ยมันเป็นวงกลมอะ เรียกว่าตึกสูงละฟ้าสีชมพูไหม <laughs> ลองดูฮะ โอ้ยถูกบล็อกอีก miniworld มันก็เป็นเกมฟรีนะฮะ อันนี้ผลิตโดยฮ่องกงนะฮะ คือถ้าเป็นของจีนก็ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะฮะ ฮัลโหลตึก โอเค อุ้ย ถูกบล็อกอีก เออตายกู เอาไงต่อ แล้วก็ น่าจะต่ออีกชั้นนะ เดี๋ยว มันต้องเติมไฟอ่ะ ฮะ ถามว่ามันต้องเติมกี่ชั้น จึ๊บ โอเคครับ ข้างบนให้มันเป็นไม้ดีกว่า ผมก็ชอบนะ เดี๋ยว ขอวัด ระยะก่อนนะครับว่ามันมีเท่าไหร่ ฮะ จะเว้น3นะฮะ 3เว้น3นะครับ โอเค เท่าไหร่เอ่ย 4 4ครับผม ว่าแต่จะปักไฟยังไงอะ แล้วไฟจะปักอะไรเอ่ย หาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เอาไฟสีขาวดีกว่า โอเค ไฟสีขาว มองยากนิดหนึ่งขอโทษด้วยนะ เว้น3นะครับ อันนี้สร้างสรรค์นะครับ มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะฮะ โอเค โหต้องชำนาญด้วยเหรอ อ้าว เอ้ย ซ่อมก่อน คือไอเทมแต่ละบางอย่างมันยังไม่เปิดล็อกนะ โอเค ผมว่าพอไหม ทางออก เอาทางออกอยู่นู่นครับ ว่าแต่ฉัน ปึ๊บผมว่าเอาหลังคาเนี่ยเปลี่ยนดีกว่า ว่าจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าก็ไม่นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับผม คือบล็อกไม่เกี่ยวนะฮะ เอาบล็อกตกแต่ง อิฐน้ำแข็งอันนี้มันเข้ากัน เอาไปนะฮะ โอเคข้างใน พอได้ไหม <laughs> โอเคมันเย็นๆไปเลยนะฮะ โอเค จากนั้น เอาออก อันนี้ผมตั้งไว้นะ สี่เหลี่ยมมันต้องมีต้นไม้นะ ต่อสัก6บล็อกนะอันนี้3แล้ว4 5 6จากนั้นวางใบไม้3แล้วผม เอ้า ใส่ไม่ได้อะ อ๋อ เกมมันแหลกนะ โอเค จากนั้น เอาดิน เฮ้ยไม่เอาดินดีกว่า เอาเฮ้ยที่จริงใส่เป็นหญ้าก็ได้นะ แป๊บหนึ่งครับเอาหญ้ามา ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ ก๊อกครับผมเอาก๊อกมา คัดลอกเลยแหละ โอเค ตั้งสัก4ทิศนะครับ เหลือต้นเดียวครับผม โอเค แล้วไงต่อเอ่ย จากนั้นก็วาง อ่าฮะ เอา มันมี เดี๋ยว หินเหรอ ไม่เอาอ่ะ เอา อันนี้ เคลือบไม่สม่ำเสมอ มันมองไม่ออกอ่ะ มันมองออกได้นิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ ทำเป็นไฟว่ะ ให้มันเข้ากันหน่อยครับผม ไฟอยู่ไหนวะ อันนี้สิ่งก่อสร้าง คือถุงมินิก็ผมกำลังหาอยู่ครับผม ฮะ วางตรงนี้ เอ้ย ผมว่าเปลี่ยนอย่างอื่นดีกว่าไหม <laughs> เอ้ย รู้แล้ว มันมีไอเทมนั่นน่ะ เดี๋ยวหาก่อน ตกแต่งเหรอ เอ๊ะ เนิร์ดเอง อันนี้ มันเป็นโมเดลจำลองนะ ที่ผมทำเองนะครับผม ไม่ต้องมาว่าผมนะ อ้าว ไม่มีเลยเหรอ มันมีเสานะ มันเริ่มมาอยู่ เฮ้ย อ๋อนี่ไง โทษทีครับผม <laughs> จึ๊บ จึ๊บ เอาสัก 3แล้วกันเนาะ ยอดเสานี่ไม่ต้องครับผม จึ๊บ เดี๋ยวขอดูก่อน มันต้องเว้นด้วยไหม เดี๋ยวต้องวางตรงนั้นก่อน ปึ๊บ ก็ไม่ได้เล่นยาวๆเดี๋ยวให้มัน คือพิซซ่ากัสผมไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะ แต่ไม่รู้ผมก็กลัวโดนแบนอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูก่อนนะ โอเค จากนั้น ก็เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเขาเขียนว่า อันนี้ซ้อนเป็นชั้นนะ ต้นไม้ไม่เกี่ยวครับผม ขอเคลียร์ก่อน เออ อันนี้เราทำไป3ชั้น มันต้องตึกให้มันสูงๆครับผม มันถึงจะดูดีนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 4 15 ผมว่า15พอไหม โอเคครับ ตึกมัน15ชั้น <laughs> ผมว่าตึก15ชั้น โอเคครับ
แล้วไปขอเงินใครมา
ฮะ
ขอเงินใครมา
ไม่บอกแล้วกัน
เอาเร็วๆถามเนี่ย
อ้าว
ขอมาเท่าไหร่จะกินอะไร
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟอะไร
เฟรนช์ฟรายทอดทำเองไง
ต้องไปซื้อมาทอดเองอะเด็ก ซื้อแมคโครอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ถามมาดูดิ หาหลังคาแป๊บ นี่ไงหลังคา ปึ๊บ ปึ๊บ หลังคา จากนั้นเอา เราเปิดล็อกอันนั้นแล้วใช่ไหม นี่ไง เนี่ย แนวตั้งแนวนอนก็ทำได้นะ เดี๋ยว กดผิด ไปกดชัดอีก เอ้า เอ้า โถ่เอ้ย โอ้ โอเคครับ เดี๋ยว เอาละ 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 ดีนะไม่ไปไกลเลยนะครับ ที่นี่ นี่ไงอยู่นี่ครับผม เฮ้ย ที่เราตาย ตรงนี้ โอเคครับ ตรงนี้ ปิดก่อน โอเค โอ้ ตายแล้ว ปวดขั้นสูงเลยเนี่ย อันนี้จะเป็น miniworld แบบสร้างสรรค์ขั้นสูงนะ ใครเป็นมือโปรก็ทำได้นะครับ โอ้โห จะเสร็จไหมเนี่ย ผมว่า 15 ชั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องเติมเพิ่มนะ โอเคครับ โอเค ประตู มันดูได้ไหม ว่าไหม เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอาเป็น0 นาฬิกา โอเคครับ เที่ยงคืนดีกว่า พอได้ไหม โอ้โห ใช้ได้อ่ะ ว่าไหม ใช้ได้แล้วล่ะ โอเค โอเค ผมเริ่มเมื่อยคอแล้วนะ เพราะว่าผมนอนเล่นนะ โอเค ต้องถ่ายด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งครับผม อ้าว อ่ะ ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยว จบคลิปแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมีอะไรมันมีอะไรอีกหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมากันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ จบครับผม